เรามือคีย์บอร์ด ดูดมาตั้งแต่ห้าขวบพี่น้อง ตอนนี้เจ็ดสิบอยู่แล้วยังไม่ตายหาทักที อาป๋าคุยหน่อยป๋า
มันจะตายยังไงครับพี่น้องเพราะว่า ข้อแรกคือกัญชาไม่ได้เป็นยาพิษนั้นดูดเราจะได้ตาย โธ่ดูดแล้วเพลินใช่ไหม ข้อสองคือทั่วโลกเขาวิจัยมาแล้วครับว่ากัญชาไม่เคยทำให้คนตายนะครับ ท่านลองนึกเอาเองแล้วกันว่าจะตายตอนไหนดูดไปถึงครึ่งชั่วโมงหิวแล้วหาขนมหาข้าวกินยุ่งไปหมด กินสักพักเดินเดินมาอิ่มดูดไปมวนครึ่งมวนหาววอดวอดง่วงนอนนอนหลับสบายใจ คนเราเกิดมา กินได้นอนหลับอยู่ได้ยาวแล้วครับชีวิตนี้คนที่ตายเร็วตายง่ายๆคือกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ ตายแน่นอนนะครับ ผมเล่นดนตรีมาประมาณห้าสิบปีได้ก็มีเพื่อนมากมายครับทั้งวงการดนตรีและนอกวงการดนตรีส่วนมากตายเพราะเหล้าเยอะตับแข็งนะมะเร็งตับเนี่ยตายเพราะบุหรี่ถุงลมโป่งพองมะเร็งปอดนี่ก็เยอะแต่ที่ดูดกัญชามาด้วยกันยังไม่มีใครตายสักคนเลยนะ ไม่รู้มันอยู่ได้ยังไงเพราะว่าสรุปแล้วว่ากัญชามันก็คือยานะครับดูดเข้าไปก็รักษาพวกมะเร็งปอดวัณโรคพวกหืดหอบภูมิแพ้เนี่ยหายหมดเลยดูกัญชาหายหมดเลยแต่ต้องแอบดูแล้วตำรวจจับผมไม่รู้นะครับ <laughs> ตอนนี้น้ำมันกัญชายิ่งมาแรงใหญ่เลยครับโอ้ยรักษาได้หลายโรคมากโรคที่หมอเอาไม่อยู่แล้วน้ำมันกัญชารักษาได้ครับหายมาหลายคนนะครับ ที่แน่ๆคือวงเราก็หยอดทุกคนแหละครับ เพราะไม่หยอดไม่รอดนะไม่หยอดไม่รอดนะ เออเดินทางกันทุกวันโอ้โห นอนมันเป็นเวลาเวลากินเป็นเป็นเวลาเวลาก็ต้องก่อนนอนก็หยดสองหยดหลับสบายนั่นแหละครับสบายใจเฉิบเลยครับ <laughs> พี่พี่เทลลี่ตอนนี้เริ่มแข็งแรงเลยไหมเมื่อก่อนแกไม่หยอดพอแกหยอดปั๊บแกเริ่มแข็งแล้วตอนนี้ <laughs> ผมก็มีแค่ประสบการณ์เล่าคุยสนุกครับถ้าภาควิชาการต้อง ด็อกเตอร์แอดเลยครับ <laughs>
จริงๆแล้วเรื่องกัญชาเนี่ยผมก็เพิ่งจะรู้นะครับสมัยก่อนนี่ไม่สนใจสนใจแต่ไก่ตี <laughs> แต่พอ ระยะปีสองปีมานี่ก็เริ่มหันมาสนใจเพราะว่าโลกเขาพูดกันเรื่องนี้กันก็เลยไปดูสักหน่อยว่าเป็นไร พอดีพรรคพวกผมอาจารย์เดชาโดนจับก็เลยเข้าไปคลุกวงในก็เลยกลายเป็นต่อเนื่องมาแล้วก็รู้ความจริงว่าเออมันจริงๆแล้วมันเป็นยา ตั้งมาโบราณโบราณแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้กัญชาถูกขึ้นทะเบียนหรือว่าถูกกฎหมายบังคับ โดยการกดดันของสหรัฐอเมริกาให้มันเป็นยาเสพติดประเภทห้า เพราะแต่จริงๆแล้วสหรัฐเขารู้ว่าไอ้กัญชาเนี่ยแหละมันมีศักยภาพในการรักษาโรคได้ แต่เขากลัวว่าถ้าเกิดว่าประเทศอย่างพวกเราเนี่ยประเทศร้อนชื้นเนี่ยที่ปลูกกัญชาเมื่อไหร่ก็ขึ้นชิบหายเลยนะ เนี่ยเอาเม็ดไปหย่อนตรงไหนขึ้นหมดเลยในค่ายเนี่ยเออ ปลูกกันไปเลยแล้วรับรองขึ้นหมดเลย มันก็กลัวว่ายามันจะขายไม่ได้เท่านั้นเองเออจริงๆแล้วคนไทยแหละใช้กัญชาเป็นยารักษาโรคมานานแล้วแต่เราไม่ค่อยรู้ ต้มไก่บ้างนะครับเอามาโอ้ทำได้สารพัด เอางี้ก็แล้วกัน พี่น้องครับ ผู้นำของชาติเราก็คือลุงตู่ของเราเนี่ยเออ วันก่อนผมอ่านหนังสือพิมพ์จริงเท็จยังไง แกก็บอกว่า วันนี้ไม่ได้หยอดน้ำมันเลยนอนไปแค่สามชั่วโมงตื่นมามึนๆมึนหัวเหลือเกิน แสดงว่าพี่ตู่ของผมนี่แม่งก็หยอดน้ำมันกัญชาทุกคืนดีวะ เห็นไหม ขนาดผู้นำประเทศยังหยอดน้ำมันกัญชาแล้วทำไมไม่แก้กฎหมายวะเออไปเป็นขี้ข้าอเมริกาทำไมเออ อ่ะเท่านี้แหละพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวผมจะไม่มีแผ่นดินอยู่ อ่ะเมื่อเรารู้ว่าร้องผิดแล้วนะครับก็ต้องแก้ตัวใหม่นะครับ นะครับ วิธีที่จะทำให้นอนหลับได้นะมีอยู่